สำนักงานสลากเปิดโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น เก้า เฟ้นหาสุดยอดเยาวชนเท่ได้โดยไม่พึ่งการพนัน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับมูลนิธิปัญญาวุฒิเปิดตัวโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น เก้า เพื่อเฟ้นหาเยาวชนไทยรุ่นใหม่อายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี ที่กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ พร้อมส่งเสริมแนวคิดรู้เท่าทันห่างไกลการพนัน ลุ้นเงินรางวัลและทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท ณ ลานหน้า เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ งามวงศ์วานค่ะ
นี่ก็เป็นวันแถลงข่าวอย่างเป็นทางการสำหรับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น เก้า ซึ่งเป็นการประกาศให้น้องๆเยาวชนทั่วประเทศได้รับทราบนะคะว่าเวทีคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น เก้า เปิดแล้วนะคะ ซีซั่นนี้รอน้องๆที่มีใจรักที่อยากจะเดินตามความฝันเข้ามาสมัครกันเยอะๆค่ะ กติกาง่ายมากๆ ไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม ได้โอกาสมาถึงแล้วนะคะ น้องๆสามารถสร้างฝันให้เป็นจริง แล้วก็คว้ารางวัลจากเวทีนี้ โดยเฉพาะทุนการศึกษาจาก สี่ มหาวิทยาลัยชั้นนำ รวมถึงได้เดินตามความฝันของตัวเองด้วย ไม่ว่าน้องอยากจะทำอะไรก็ตาม อยากจะสร้างฝันให้เป็นจริง เวทีคิดใสไทยแลนด์พร้อมรอต้อนรับอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยากจะบอกว่ากติกาง่ายมาก น้องจะต้องเป็นเยาวชนคนเก่งที่ห่างไกลการพนันค่ะ
โครงการนี้นะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับได้เป็นผู้สนับสนุนนะครับโครงการนี้เราคงต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองที่สนับสนุนด้วยเหตุผลสำคัญก็คือว่าปัญหาของสังคมไทยปัญหาหลักปัญหาหนึ่งก็คือเด็กและเยาวชนเนี่ยได้เข้าถึงการพนันง่ายขึ้นนะครับและก็การเข้าถึงการพนันเนี่ยเป็นต้นทางของการที่เด็กและเยาวชนนั้นจะต้องทิ้งการเรียนและทำให้ชีวิตของเขานะครับจะมีปัญหาในอนาคตในระยะยาว ดังนั้นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงเห็นความสำคัญของสิ่งนี้นะครับเราจึงสนับสนุนโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการที่นอกจากจะเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจถึงโทษภัยของการพนันและวิธีป้องกันตัวแล้วสำหรับเด็กและเยาวชนในตัวเองในบุคคลแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นทูตนะครับในการที่จะไปสื่อสารข้อความต่างๆเกี่ยวกับโทษภัยของการพนันให้กับเด็กและเพื่อนๆเยาวชนคนอื่นเพิ่มเติมขณะเดียวกันเองโครงการนี้ก็ได้มีการสรรหานะครับบุคคลที่มีความสามารถเพื่อเป็นต้นแบบต้นทางให้กับน้องๆและเพื่อนๆเยาวชนทั่วไป การสร้างโอกาสทางการศึกษาผ่านทุนการศึกษาของสี่มหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับที่นักศึกษาเองเนี่ยจะเข้าเรียนในระดับปริญญาตรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดเลยเนี่ยนะครับจึงถือว่าเป็นโอกาสที่ดีทางด้านการศึกษานอกจากนั้นโอกาสในการแสดงออกให้กับสังคม โอกาสในการสร้างอาชีพในสายงานบันเทิง การฝึกความรู้ในการที่จะได้เตรียมตัวเข้าสู่นะครับตลาดแรงงานที่ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ และการที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น สนับสนุนโครงการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อย สี่ ปี และเราเชื่อว่าเราจะสนับสนุนอย่างต่อเนื่องต่อไปเนี่ยเราเชื่อว่าเราจะสร้างเยาวชนต้นแบบนะครับ สร้างเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับสังคมไทย และเขาจะช่วยบอกเพื่อนๆต่อไปว่า การพนันนั้นมีโทษมีภัย just say no ปฏิเสธการพนันทุกรูปแบบ และจะทำให้สังคมไทยเอง เป็นสังคมที่อบอุ่น ครอบครัวอบอุ่น และก็เยาวชนนั้นมีโอกาสในอนาคตที่ดีครับ
ค่ะ คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น เก้า ปีนี้เป็นการจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Together We Better เป็นการรวมพลังเยาวชนไทยที่จะห่างไกลการพนันแล้วสร้างคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ โดยมีมูลนิธิปัญญาวุฒิที่ท่านให้การสนับสนุนอยู่ตรงนี้ อยากจะเรียนเชิญท่านเลขาได้กล่าวกับสื่อมวลชนหน่อยค่ะ
คือในในนามของมูลนิธิปัญญาวุฒิเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะครับ ที่กรุณาให้การสนับสนุนโครงการคิดใสไทยแลนด์อย่างต่อเนื่องนะครับ และเราก็มีความเชื่อมั่นว่าโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยจะบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ของความดีนะครับ ในการที่จะทำให้น้องๆเยาวชนเนี่ยรู้เท่าทันการพนัน แล้วก็มีการให้ เรียกว่าเป็นชุดความรู้ที่จะป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากการพนันด้วย เราเชื่อมั่นอย่างนั้นครับ ขอเชิญให้น้องๆเนี่ยสมัครเข้ามาร่วมโครงการกันเยอะๆครับ
ค่ะ หลังจากนี้ไปก็จะมีการสัญจรไปตามโรงเรียนต่างๆ ครบทั้ง สี่ ภาคทั่วประเทศนะคะ แล้วก็จะมีรอบชิงชนะเลิศในช่วงปลายปีที่จะถึงนี้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนน้องๆเยาวชนทั่วประเทศมาร่วมสมัครเข้าโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น เก้า กันเยอะๆนะคะ และดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม ค่ะ